สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ทนายความชื่อดังนายรัชพล สิริสาคร ระบุว่ากรณีนายนรินทร์เป็นแพะติดคุกฟรีขอชี้แจงบ้างนะครับ เรื่องที่บอกว่าจับตามหมายจับ เหตุที่มีหมายจับได้เพราะมีการเอารูปนายนรินทร์ไปปนกับรูปคนอื่นให้เด็กชี้ซึ่งเด็กรู้จักกับนายนรินทร์คนเดียวพอเด็กชี้รูปศาลก็เลยออกหมายจับให้แต่ทำไมต้องเอารูปนายนรินทร์ไปให้เด็กชี้ทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับคดี นายนรินทร์เชื้อคมตาถูกตำรวจพาไปเข้าเซฟเฮาส์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนมีหมายจับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณพาเขาไปเซฟเฮาส์ทำไม ติดคุกฟรีแล้วบอกว่าศาลยกฟ้องเพราะเหตุสงสัยผมขอเรียนว่าที่ศาลสงสัยเพราะมันไม่มีหลักฐานเพียงพอถ้าเขาทำผิดจริงศาลต้องลงโทษการติดคุกฟรีถ้าไม่เรียกแพะแล้วจะให้เรียกว่าอะไรผมก็เลยสงสัยหรือจะมีคนที่อ่านฎีกาไม่เป็นจริงๆ สาเหตุที่ศาลยกฟ้องเป็นเพราะมันไม่มีหลักฐานไปเอาผิดเขาได้ถ้าผิดจริงมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนโดยที่ศาลไม่ต้องสงสัยถ้าสอบสวนกันดีๆตั้งแต่แรกก็จะรู้ได้ว่านายนรินทร์ไม่ได้ทำเพราะมีข้อสงสัยอีกตั้งเยอะที่ไม่ได้สอบสวน ศาลชั้นต้นระบุชัด ว่าการสอบสวนไม่เป็นไปตามขั้นตอนมีพิรุธ ก็ไม่รู้ว่าทนายผู้เฟื่องเรื่องฎีกาได้อ่านคำตัดสินของชั้นต้นหรือยังผมแนะนำว่าการทำคดีต้องศึกษาคดีให้ถ่องแท้ไม่งั้นจะพลาดท่าได้ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงคุณเป็นเจ้าหน้าที่การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานโดยสุจริตและคุณเป็นคนดังเป็นบุคคลสาธารณะมีการเผยแพร่การทำงานจากเพจอย่างเป็นทางการการวิจารณ์การทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้มีการใส่ความเพราะทุกอย่างเป็นเรื่องจริงรวมทั้งผมเป็นทนายให้นายนรินทร์เป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงมันจะผิดหมิ่นประมาทได้อย่างไรใจกว้างๆแมนๆหน่อยถ้าไปถอนฟ้องก่อนหมายจับจะมาถึงผม ผมจะขอบคุณมากเพราะผมไม่อยากฟ้องศาลโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะพวกคดีงอกแต่ถ้าไม่ถอนก็ระวังหน่อยเพราะการเอาความอันเป็นเท็จไปฟ้องผู้อื่นต่อศาลว่ากระทำความผิดอาญามีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า